สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเราอยู่ที่วัดกำพร้าท่านผู้ชม
เรือน
เรือนพี่วลีนะครับก็ต้องบอกว่า เว้นเมื่อที่แล้วไม่ได้มา
ไม่ได้มาหนึ่งงวด
ใช่เมื่อที่แล้วไม่ได้มาแต่เลขเข้านะก็คือถ้าต้องเว้นเว้นตรงไหนตรงนั้นมา
ใช่ตรงนั้นมาใช่ อันนี้
เลขอะไร
คนงานตรงนี้เนี่ยแถวนี้
ใช่เหรอ
ใช่ วันนี้เรามาเที่ยงคืน
ตอนนี้เที่ยงคืนพอดีเลยทุกคน
เที่ยงคืน แล้วก็มีการบูรณะเมรุของวัดกำพร้าเนาะ
ตอนเดินเข้ามาตกใจท่านผู้ชมเพราะว่าเมนมีเอาอันเนี้ยเอาผ้าคลุมไว้เนาะ
นึกว่าจะมาหาพี่เขาไม่ได้
ใช่
แต่เรายังมาหาพี่ได้ยังเอาของมาไหว้ได้ใช่
ตอนนี้ก็ยังหลอนๆอยู่นะ เหมือนเขาทุบเมนเก่าแต่ว่าเขาเหมือนจะทำเป็น เตาเผาศพแบบไฟฟ้า
เราต้องมาวันนี้เพราะว่าพี่วรางคณานะครับพี่วรางคณาให้เรา
ใช่ก็บอกว่าให้มาไหว้
มาไหว้
จริงๆของไหว้เยอะกว่านี้
ใช่
ลืมไว้บางส่วน
ลืม ว่าตลาดแค่แถวเนาะแถวของแม่ค้า
ลืม
ร้านกล้วยก็เก็บกล้วยไว้ให้เราด้วยนะ
ใช่โอ้เขา คงเก็บไม่ได้แล้วเพราะไปรอบหน้าคงจะเหลือแต่เปลือกละ
ก็เดี๋ยว
มันจะดำไง
อ๋อ
เพราะอันนี้เรามาขอโชคขอลาภให้กับผู้ชมทุกท่านอย่าลืมว่า
ใช่ใช่
รอบ ที่เนี่ยเคยเข้าเลขเข้าตลอดเลยเนาะก็เดี๋ยวเราดูวันนี้เนาะวันนี้ต้องบอกว่ามาค่อนข้างที่จะดึกนะครับ เนาะดึกมากเลย
แล้วฝนตกด้วยแล้วฝนตกด้วย แล้วฝนตกด้วย
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามีการไหว้
เราจะของเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหันปุ๊บเราก็ไหว้ได้ปั๊บเลย
พี่วลี ใช่ มา
วันนี้เรามีของมาไหว้นะครับ
ไหว้กันเลยครับ
อันนี้คือจากที่วัดรางคณาเนาะ
ใช่ ก็จะมีเอาข้าวมาด้วย
เอาข้าวกับไข่ต้มมาด้วย
ข้าวไข่ต้มผลไม้นะครับ
เลยรับบอกกล่าวพี่เขาแล้วก็ขอโชคขอลาภ จุดธูป
ก็ต้องขออภัยบางท่านเนาะบอกว่าอยากให้เราเนี่ย ใช้เครื่องสื่อสาร
ใช่เรามาดึกแล้ว
แต่ว่าคงไม่ได้ใช้นะทุกคนเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าเครื่องที่ใช้อยู่อ่ะมันเป็นปกติไหมปัจจุบันเนาะเพราะว่า สื่อสารแล้วเสียงไม่ออก
บอกกล่าวพี่วลีอากุเนาะ
สาธุ วันนี้ผมทั้ง3ช่องนะพี่วลีเนาะผมคนส่องเลขนะครับ
ครับ คนใหม่
ลองนะครับ
มาดูออง PS นะครับวันนี้มาขอโชคขอลาภ ก็เอาของมาไหว้ด้วยนะก็พี่วรังคณานะครับให้เอาของมาไหว้ที่นี่นะครับแล้วก็มีสังฆทาน1ชุด
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราอาจจะ
อย่าลืมเนาะ
ทำสังฆทาน
ตามเราไปเอาสังฆทานเอาบุญจากสังฆทานด้วยเนาะในวันพรุ่งนี้เราจะอุทิศส่วนกุศลมาให้
ครับ
เนาะสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะจุดธูปเลขมงคลนะครับแล้วก็ขอโชคขอลาภเอาไปฝาก FC ทางบ้านขอให้เลข3ตัวตรงตรงนี้เป็นเลขเข้าของงวดวันที่
1 มิถุนายน
1 มิถุนาในรอบที่จะถึงนี้เนาะก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคกับเลขมงคลตรงนี้ขอให้ปังๆ3ตัวตรงครับสาธุ
เดี๋ยวเอาเปิดน้ำส้ม
แข็งจัง
ธูปจะปักตรงไหนไม่หลบไป ตรงนี้นะ
นี่นะทุกคนเรามีข้าวมานะครับ
ข้าวมาแล้วครับ
แต่เขาบอกว่าให้ปักในอาหารนะ
เอาเลยเขาปักเลย
ปักที่ไข่แล้วกัน
ปักที่ไข่เลยครับ
สาธุ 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 อันเนี้ย
เอาเลย เอาเลย
เดี๋ยวเราขึ้นไป ท่านผู้ชมนี่เรามีผลไม้มาด้วยนะครับ
ว่าถาดเขามีเนี่ย เราเปลี่ยนใส่ถาดเขาเลยไหม
อ่ะ เปลี่ยนใส่ถาดเขาเลย
เปลี่ยนใส่ถาดเขาเลย
เอาน้ำแดงหลบๆ ข้างๆ
เราเปลี่ยนใส่ถาดพี่เขาเลยนะ ของกับน้ำส้มก็ได้
เอาไปผ่าไว้น้ำส้ม อันนี้คือมงคลอะไรวะ
เขาไปจิบในรถมา จุดไปเลยครับ มงคลเป็นตัวแทนจุดธูปและมงคลให้นะครับ
สาธุ สาธุ ปังๆ สามตัวตรงเด้อพี่ สาธุ สาธุ ขอให้เลขที่จุดในวันนี้เป็นเลขสามตัวตรงนะครับ สาธุ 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 ไปทุกคน เดี๋ยวปล่อยให้ทางพี่เขาได้กินก่อนนะ เดี๋ยวจะไปลองขอโชคที่ต้นไม้กันดูนะครับ ไปส่องเลขกันที่ต้นไม้นะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ลองส่องเลขกับต้นไม้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไปลองดูเลขตรงนี้กันท่านผู้ชม จะมีเลขอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็มากันสามคนนะครับ ไปบ่าวเอกคนใหม่มาดูออง แล้วก็ผมนะครับ คนส่องเลขนะครับ วันนี้มาดึก ค่อนข้างดึกนะท่านผู้ชม รถติดมากๆ นะ เส้นพระราม 2 นะครับ
สยองขวัญ
รถติดมากๆ เลยนะครับ วันนี้ ลองส่องดูซิ พีเอส ตรงไหนมีเลข เดี๋ยวลองเล็งกันก่อนนะทุกคน อุ้ย ตรงนี้นี่เหมือนเลขเลยอองเอส นี่ นี่ นี่เหมือนเลข
9
นี่เหรอ เอสเห็นตรงนี้เหรอ
92
เห็น 8 819 หรือ 829
นี่ 9 เลย นี่ ปุ๊บ ขึ้นมา 9 เลยนี่
อันนี้ 8 นะนี่
นี่ห้อยมา 9 นี่ไง ต้องถอยหลังมาห่างๆ
ไม่ ที่เห็น เห็นในนี้ ในนี้ เดี๋ยวตรงเนี้ย 819 เลยนี่ 819 หรือ 829 นี่ อันนี้ 92 ทุกคนเห็นไหม อันเนี้ย 819 อันนี้ 92 เห็นไหม เนี่ย เลข 8 เลข 1 เลข 9 อันนี้ 9 กับ 2 จริง จริงๆ ในกลุ่มนี้เป็นเลขเลยนะเนี่ย ทั้งหมดเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นเลขนะ นี่ก็เป็นเลข นี่ก็เป็นเลข โอ้โห นี่เลขมาเร็วอะ ชัดมากด้วย เห็นไหมเอ็ด
92
เนี่ย อันเนี้ย 8 มันนอนตะแคงฝั่งนี้ 8 อันเนี้ย ตัวเนี้ยเลข 1 หรือเลข 2 ก็ได้ แต่ตัวเนี้ยเลข 9 เห็นปะ มันนอนตะแคงฝั่งนี้ 819 หรือ 829 แต่ตัวเนี้ยเป็น 9 กับ 2 เห็นไหมลูก ทุกคนเห็นไหม
เดี๋ยวส่องให้พี่ดูก่อนแล้วผมค่อยส่อง
ไหนว่า 95
9 นี่ 5
อ๋อ อยู่ข้างในนั่น
เออ
อยู่ในกล้องมันมองไม่เห็นหรอก 95
อ้าว แต่พอจะแหงนไปมองอีกหายไปแล้ว
อันนี้พี่เอ็ดเห็น 95 นะทุกคน
ไหนอะ ชี้ให้หน่อยดิ ชี้ตรงเมื่อกี้ที่ชี้ให้ดูหน่อย
นี่เลข 9
เออ
อันนี้เลข 5
นั่นแหละ นั่นแหละ
เห็นไหม มันจะเป็นเงาขาวๆ อยู่ข้างในนะ
เออ นี่
9 กับ 5
9 กับ 5 นี่ เออ นี่
แต่ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นป่ะนะ เพราะขนาดเราเห็น ผมยังไม่ แทบจะไม่เห็นเลยนะ
ก็คือถ้ามองตาเปล่าจะเห็น
9 กับ
แต่ว่า
ท่านผู้ชม ด้านนี้จะเป็นป่าช้า สุสานคนไทยนะ เจดีย์กระดูกนี่แหละท่านผู้ชม แต่ฝั่งนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะ ต้องส่องเลขกันก่อนนะครับ ก็พยายามหาเลขชัดๆ นะ หลายตัวที่เราเห็นก็อาจจะไม่ชัดตาท่านผู้ชมนะครับ ที่เราส่องไปนะ ท่านผู้ชมมองไกลๆ แบบนี้ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรบ้างเนาะ ลองสังเกตกันนะครับ ไหนเมื่อกี้พี่บอกว่าถ้ามางวดที่แล้วก็จะเห็นแบบสามตัวโต๊ะสามตัวเลยไหนหก
ใช่
นี่ 609
6 0 9
เออใช่จริง
อืม
ถ้าตอนนี้ถ้าเห็นแบบตัวใหญ่ๆเลยนะ
ใช่
62 612ป่ะ
6 1 2นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
สามตัว
มันจะเห็นแบบนั้น612
612หรือ 912
แต่ ไม่รู้จะออกไม่ออกนะแต่ก็ส่องให้ดูก่อน
อ๋อแต่1 2ตรงนี้ก็มีนี่
อืมอืม
12 16 16ออกไปแล้วใช่ไหม
อืม
12
อืม
1 6 1 2นั่นแหละพี่เนาะผมว่าเนาะ
ลองส่องตัวใหม่ดูไหม
อ๋อตรงนี้มันเคยออกไปแล้ว 818 มันออกไปแล้ว812ตอนนั้น
เออมันออกไปแล้วไง อืม
จำได้อยู่แต่ก็ปีนึงแล้วนะ
ใช่แต่มันก็เลยมาออกตัวนี้ไง609
ใช่609
609
แล้ว
ตอนนี้ก็จะเป็น612
ใช่6
แต่ก็ไม่เอาเพราะมันออกตอนนั้นเราตีเป็น8ไปตอนนั้นนะมันออกไปแล้ว 8 1
ใช่มันออก 812ตรงด้วยตอนนั้นแต่ตรงนี้แต่ว่า12ก็ชอบเพราะว่าตอนนี้เราเห็น12ตรงนี้ไง
อืม อืม
เนี่ย ชัดนะ12
อืม เดี๋ยวลองตีตัวอื่นดูก่อน
ลองดูตัวอื่นก่อน
ถ้าไม่ชัดพอก็จะมาตัวนี้
เป็นไรเอายุงกัดเหรอครับ ยุงเหรอครับ พี่มองเห็น91อีกแล้ว
หืม
91
แค่มองมาตัวนึงมันเป็นเหมือนเลข7ตัวหนึ่งโดดๆขึ้นมาตัวเดียวเลยตรงไหนวะตรงนี้ปะตรงนี้ปะ ใช่ไหมมองมาไกลๆเป็นเลข7ปะ อืม
ตอนนี้ไอ้เลขประจำต้นนี้หายไปยัง
มองไม่เห็นเลยวะ ปกติมันจะเป็นสีขาวเนาะ
สีแดงอ่ะ
สีทองทองอะ แต่พอเราเอาแป้งลงไปเลขหายหมดเลย
ต้นนี้คืออะไรนะ902ป่ะ
209
209ต้น
เฮ้ยเอ็ดมาทางนี้ดิ
ครับ
มาทางนี้ดิ นี่เหมือนเลขไหม191เหรอ เนี่ยเลขหนึ่งปะ
ก็ออก116ไปแล้วไง
เอาออกไปแล้วไม่เอาเนาะไม่เอาตัวนี้ไม่เอาแล้วทุกคน ออกไปแล้วนะครับ อัน19ได้นะเอ็ด1กับ9เนี่ย 1ตัวใหญ่ด้วย1ตัวนี้เลข9เนี่ยสีขาว19ได้นะ
0 0
ก็จนกว่าเลขจะชัดอะวันนี้ ตอนนี้มันดึกอะทุกคน มันเที่ยงคืนกว่าแล้ววันนี้ขอหวยแบบว่ามาแบบดึกมากๆนะทุกคนต้องบอกว่าดึกมากๆเลย เป็นครั้งแรกที่เข้ามาที่นี่ในเวลาเที่ยงคืนนะทุกคนต้องบอกว่าในเวลาเที่ยงคืนเลยนะทุกคนวันนี้ต้องบอกว่าเราเข้ามาดึกเลยนะทุกคนนะครับ วันนี้เราเข้ามาดึกกันเลยนะครับ นี่ประมาณเที่ยงคืนเข้าได้ ตอนนี้นะเที่ยงคืนแล้วนะก็พาทุกคนมาขอโชค เป็นครั้งแรกนะที่เข้ามาแบบว่าเที่ยงคืนเลยนะต้องบอกเลยเนาะขอโชคขอลาภกับศาลพี่วลี แล้ววันนี้กำลังส่องเลขที่ต้นไม้กันอยู่นะครับ ก็ได้บางเลขที่มันชัดเจนเนาะเมื่อกี้ชัดเจนเลขอะไรพี่919นะผมเห็นของผมมี19อยู่นะแล้วมีด้านบนเป็น819หรือ829แล้วก็92เนาะอยู่ข้างบนนะครับชัดเจนอยู่นะทุกคนนี่บริเวณนี้นะทุกคนจะเลขเข้าก็จะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ นี่นะเนี่ยเลขจะอยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับเห็นเลขถ้าทุกคนเห็นเลขอะไรก็พยายามตีเลขมาให้พวกเราด้วยแล้วกันเนาะระแวงทุกคน เมื่อกี้นี้ตอนที่เรานั่งไหว้พี่วลีอยู่ ตอนผมนั่งไหว้พี่วลีอยู่เนาะ ตรงเมรุเผาศพอะเนาะ ตรงเมรุเผาศพอะมันมีเสียงเคาะเหล็กอยู่ท่านผู้ชมมีเสียงอยู่เนาะ แต่ว่าพอส่องไปไม่มีอะไรนะแต่อองมันบอกว่าหมาเดินหรือเปล่า แต่มันเป็นเสียงเคาะนะทุกคน เสียงเคาะเหล็กป้อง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 เนี่ยแต่ตอนนี้มันไม่มีใครอยู่แล้วนะเนาะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะทุกคน เนี่ยทุกคน ตรงนี้เมรุเผาศพที่เราเดินผ่านกันทุกครั้งที่เรามาเนาะ เขากำลังรื้อซ่อมทำเมรุเผาศพใหม่ โดยทางในน่าจะเป็นเตาเผาศพ เป็นแบบไฟฟ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะเห็นมีตั้งอยู่เป็นเหมือนคล้ายๆตู้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยเนาะ น่าจะเป็นอย่างนั้นทุกคน แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนเคาะเหล็กอะ ป้อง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 อยู่เนาะ พี่เอสก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นคนก่อสร้างอยู่แถวนี้ด้วย แต่อองบอกว่าเป็นเสียงหมาเดิน แต่ผมอะได้ยินเสียงเป็นเคาะเหล็กเลยเนาะ ก็อย่ามาท้วงมาติงลูกหลาน มาขอโชคขอลาภนะครับ ในวันนี้เนาะ ขอโชคขอลาภไปฝาก FC ทางบ้าน ก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคแล้วกันเนาะ หลอนมากเลยทุกคนวันนี้นะ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะ หลอนจริงๆ อ่ะ ทุกคน เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูเลขธูปมงคลก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าได้เลขอะไรกันนะวันนี้
เดี๋ยววันนี้พี่ให้ชัด
เลขชัดเลยเหรอ
ชัดมาก
ปกติไม่ค่อยชัดเนาะ
ปกติจะไม่ชัด จะขาดอยู่ตัว
เออ ปกติจะขาดหนึ่งตัวตลอดเหมือนกันนะ เลขอะไรอ๋อ ทุกคน อันนี้จะเป็นเลขธูปมงคลนะครับ ก็จะเป็น 634 หรือว่า 934 ท่านผู้ชมก็ลองตัดดูนะ ตัดดูอาจจะได้รับโชคก็เป็นได้นะครับ ก็เลขนี้เนาะ ก็ขอให้พี่วลีมอบโชคให้กับ FC ทางบ้านเนาะ ที่ได้รับชมคลิปวิดีโอของพวกเรา ก็ขอให้คุณได้รับโชคแล้วกันกับเลขนี้นะครับ วันนี้เราก็นี่นะ ของที่เราเอามาไหว้นะ อาจจะไม่สมบูรณ์ตามที่เราต้องการนะท่านผู้ชมนะ เนี่ย นี่จะเป็นของที่เราเอามาไหว้เนาะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้าวกับไข่ต้ม อันนี้ นี่จะเป็นถาดผลไม้ที่เราเอามาไหว้เนาะ ขอให้รับโชค รอบหน้าจะได้มาปังๆ ได้เอาของมาไหว้เยอะกว่าเดิมนะ วันนี้ของไม่ครบนะครับ วันนี้เนาะ ก็ขอขอบคุณที่ได้ให้เลขเด็ดเนาะ ในรอบนี้ก็ขอให้เป็นสามตัวตรงในรอบที่จะถึงวันที่ 1 มิถุนายนนี้เนาะ ปี 1 มิถุนาปี 67 นี้ก็ขอให้เลขนี้ปังๆ สามตัวนะครับ สาธุ สาธุ ไม่มาสามก็เข้าสอง สาธุ ปังๆ ครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ขอโชคกับศาลพี่วลีเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเนาะ เลขที่ได้เนี่ยมันมีหลายชุดอยู่เหมือนกันท่านผู้ชม ถ้าเห็นเลขไหนชัดก็เอาเนาะ หรือว่าเห็นเลขแตกต่างจากที่เราได้บอกไป ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเอาเลขนั้นไปซื้อได้นะ วันนี้เลขธูปมงคลท่านผู้ชม เลขธูปมงคลเป็นเลข 634 นะครับ 634 หรือว่า 934 ก็ได้ ลองไปตัดเนาะ ตัดสองตัวลองดูนะครับ ส่วนตรงต้นไม้ท่านผู้ชม ต้นไม้ผมเห็นเป็น 19 นะครับ ตัวสีขาวเนาะ 19 แล้วก็มีฝั่งนั้นผมเห็นตอนเริ่มแรกเลยก็จะเป็น 819 นะครับ 819 กับ 92 เนาะ ก็ได้ประมาณนี้ท่านผู้ชม วันนี้ผมคนส่องเลขบ่าวเอกคนใหม่แล้วก็มาดูอองเนี่ยต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะฝากไปติดตามรับชมคลิปของพวกเราทั้งสามคนละกันเพราะว่าเลขมันจะไม่เหมือนกันเลยท่านผู้ชม เพราะว่าต่างคนต่างเห็นเลขเนาะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาแล้วกันว่าใครจะทำให้ผู้ชมได้รับโชคเนาะก็ลองเข้าไปดูแล้วก็เผื่อจะเป็น guideline เป็นแนวทางในรอบต่อไปท่านผู้ชมจะได้มีว่าเออเราจะติดตามไปดูเลขตรงไหนกันแน่ท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วเนาะแล้วก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคกับที่นี่ศาลพี่วลีลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ